สวัสดีครับกับสวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ของบ๊อบต้นไม้ซิ่งครับวันนี้พา เอฟ ซี มาเที่ยวชมบรรยากาศครับที่ตำบลไม้ขาว อำเภอ ภูเก็ตนะครับ ก็วันนี้นะครับจะพา เอฟ ซี มาชมบรรยากาศนะครับท่าเรือนะครับท่าเรือหาปลานะครับ ก็นะครับนี่คือ ทะเลนะครับ สามารถนะครับจับปลาได้ ใช้เรือหาปลาได้นะครับ ก็พา เอฟ ซี มาชมนะครับบรรยากาศเรืออวนนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เรือแต่ละลำนะครับสวยมากนะครับ บรรยากาศป่าชายเลนนะฮะ ได้ไหมครับในหัว ยังไม่ได้ไปดิ เอา นะครับ นี่ก็ นะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ภาพบรรยากาศให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับนี่อยู่ใกล้ๆนะครับสามแยกสนามบินกับโอ้ปลาสะทงครับพี่น้อง นะครับตัวทอนี่มือนี่ปลาเนี่ยมันใหญ่เลย โอเคครับพี่น้องครับแค่นี้ก่อนครับ อี พี นี้ครับสวัสดีครับนะครับมาปลูกต้นไม้ครับวันนี้นะครับสองต้นนะครับ เป็นสนสิงโต ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปลานะครับที่เอาขึ้นมานะครับ ปลากระพงใช่ไหมพี่เต้ย ปลากระพงแก้มบางนะครับปลาปลาเก๋า ปลาเก๋าแล้วก็ปลาอะไรพี่เต้ยนี่
ปลาหมู
ปลาหมง แล้วก็ปลาอะไรครับพี่เต้ยนี่นี่
ถุง
ฮะ
ปลาถุง
ปลาถุง โอ้ครับนี่ครับประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ครับตอนนี้ก็กำลังจะ ปลูกต้นไม้ครับต้น อะไรนะพี่เต้ย ต้นสนมังกร
ถุงมาก่อน
สนมังกรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ครับนะครับ ก็อยู่ตรงนู้นเลยนะครับน่าจะ โอ้ตอนนี้กำลังจะเอาเรือลงนะฮะ กำลังจะเอาเรือลง โอ้โหสุดยอด นะครับสวยมากนะครับ ลำนี้เป็นล้านนะ สี่ห้าล้านน่าจะได้นะ นะครับพา เอฟ ซี ได้มีโอกาสนะครับรับชมนะครับก็เครื่อง Isuzu นะฮะ ไม่ธรรมดานะครับ ตอนนี้กำลังโยกนะครับศรีสะเกษด้วยนะครับป้ายอุบลเลยนะครับป้ายคนอุบลเลยนะครับนี่ไม่ธรรมดานะครับนี่ นะครับกำลังโยกกับรถสวัสดีครับ นะครับสวยมากนะครับ ครับผมพุกคุดหลุมแล้ว นะครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับนี่ก็รถนะฮะวันนี้นะครับ สวนในเสือนะครับในหัวเสือนะครับมาบริการ ลูกค้าถึงบ้านนะครับ
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นก่อนเร็ว
สองต้นครับรอบบ่ายครับ ป่ากงกลางป่าเชเลนะครับป่าเยอะมากครับที่นี่ครับ อี พี นี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ